หัวข้อที่สี่ การจัดการเวลาทำงานนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะพูดถึงการ จัดการเกี่ยวกับกะนะครับ กะมากกะน้อย เวลาเริ่มงานเท่าไหร่ เลิกงานเท่าไหร่นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ หัวข้อแรกครับ ตารางเวลา คลิกที่คำว่าตารางเวลานะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ นะครับ เรากดคำว่าเพิ่มข้อมูลนะครับ นะครับ สร้างตารางเข้าไปนะครับ เวลาเข้างานผมสมมุติว่า ศูนย์แปด นะครับ จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ด จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ น นะครับ เข้างานตอน เวลาเข้างานก็คือ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ เวลาออกงาน ก็คือ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เวลาเริ่มเข้างาน ผมให้ตั้งแต่ตีห้าเลยแล้วกัน ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะ แล้วก็เวลาสิ้นสุดออกงานก็คือ สิบสองศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบสองศูนย์หนึ่ง เริ่มออกงานให้ต่อเนื่องจาก สิ้นสุดการเข้างานนะครับ สิ้นสุดออกงาน ยี่สิบสามห้าเก้า นะครับ ผมขออธิบายตรงนี้นิดนึง เนื่องจากที่ตัวเครื่องสแกนเนี่ย มันจะไม่มีแท็บเหมือนเครื่องตอกบัตร ว่าใครเข้ากี่โมงออกกี่โมง ไว้ใครขาเข้าใครขาออก เขาจะใช้ช่วงเวลาในการจับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใครก็ตามที่สแกนตีห้าถึงเที่ยงตรงเนี่ย โปรแกรมจะนับว่าเข้างาน เช่นเดียวกัน ใครก็ตามที่สแกนตั้งแต่เที่ยงหนึ่งนาทีไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ย ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเนี่ย โปรแกรมจะนับว่าเป็นเลิกงานนะครับ นับวันทำงานเท่ากันหนึ่งวัน นะครับ นาทีพักเบรกมีไหม มี อ่า หกสิบนาทีเราใส่ไป เขาจะได้ไม่ต้องโดนหัก อนุโลมให้สายไหม ถ้าเราใส่เลขห้านั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มา แปดโมงห้านาทีจะไม่นับว่าสาย ใครก็ตามที่มาสแกนตอน แปดโมงหกนาทีจะสายหนึ่งนาที ในที่นี้ผมไม่อนุโลมนะครับ ในความหมายของการออกก่อนเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับมาสายจะไปอยู่ในขาของการออกก่อน ผมใส่สายเหมือนกัน วันบวกเพิ่มใส่ศูนย์ครับ นะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กลงเวลาเข้าและลงเวลาออก ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้กะนี้ต้องลงเวลาเข้าและออกนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ต้องลงเวลาออกเราไม่ต้องติ๊ก ยกตัวอย่างเช่นพนักงานฝ่ายขาย อาจจะออกไปพบลูกค้าแล้วไม่กลับเข้ามากลับมาอีกทีก็พรุ่งนี้เลย ในที่นี้ผมเอาเป็นแบบทั่วไปก่อนนะครับ ในส่วนของรูปแบบพิเศษนะครับ ให้เลือกเป็นไม่ใช้งานนะครับ การคำนวณปกตินะครับ ก็คือใครก็ตามที่มาทำ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เราจะนับว่าเป็นเวลาทำงานปกติ การคำนวณวันหยุด เราให้เขากี่แรง สมมุติว่าวันหยุด วันหยุดของเขาในวันอาทิตย์เนี่ย เราให้เขาสองแรง เราคลิกเลขสอง ถ้าวันหยุดพิเศษล่ะ วันหยุดสงกรานต์เราให้กี่แรง ถ้าเราให้สามแรงเราคลิกเลขสามนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็กดบันทึก เสร็จสิ้นไปหนึ่งกะ นะครับ อันนี้คือการตั้งกะแบบแรกนะครับ คราวนี้เรามาดูแบบที่สองกันนะครับ ถ้าของใคร เป็นลักษณะนี้ใช้ได้เลย อีกแบบหนึ่งที่พบโดยบ่อยๆก็คือว่ามีการพักเที่ยง สแกนพักเที่ยงด้วยนะครับ เช่นเดียวกันครับผมกดเพิ่มข้อมูลนะ การสแกนพักเที่ยงเนี่ย เราต้องเอากะช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเอามาบวกกัน นะครับ ไปชื่อตารางเราดูนะ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะ เวลาเข้างานแล้วก็จะเป็น ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ เวลาออกงานเราต้องออกตอนเที่ยงถูกต้องไหมครับ สิบสองศูนย์ศูนย์ นะ เริ่มเข้างานเหมือนกัน ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ แต่สิ้นสุดเข้างานผมเอาสักประมาณ สิบโมงเช้า ศูนย์ศูนย์ นะครับ อย่าให้มันมีช่องว่างของเวลานะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะไม่นั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไปตั้งตรงนี้เป็น สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ใครก็ตามที่มาสแกนตอน สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีไปจนถึง สิบนาฬิกาห้าสิบเก้า โปรแกรมจะไม่รู้ว่าคนนี้เข้างานหรือออกงาน เพราะฉะนั้นอย่าให้มีช่องว่างนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะ สิ้นสุดออกงานตรงนี้ผมสำคัญมากนะครับ ตรงนี้ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าสำคัญยังไง วันทำงานเนื่องจากเป็นครึ่งวันถูกต้องไหมครับ เราก็ใส่แค่ ศูนย์จุดห้า นาทีพักเบรกไม่มี เพราะเราตัดช่วงพักไปต่างหากนะครับ <coughs> มาสายได้ผมใส่ศูนย์นะ ออกก่อนได้ผมใส่ศูนย์ บวกเพิ่มใส่ศูนย์เช่นเดียวกันครับ ติ๊กลงเวลาเข้าและลงเวลาออกนะ รูปแบบพิเศษเหมือนเดิมไม่ใช่ การทำงานปกติก็ให้เป็นเวลาทำงานนะครับ อ่า อันนี้สมมุติว่าวันหยุดจ่ายสองแรง วันหยุดนักขัตฤกษ์จ่ายสามแรงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ เวลาสิ้นสุดออกงานเห็นไหมครับ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่จะใช้เงื่อนไขของกะนี้ สิ่งสำคัญที่คุณต้องแจ้งแก่พนักงานก็คือ ก่อนที่คุณจะไปทานข้าว คุณต้องสแกนให้เสร็จก่อนเที่ยง สิบห้า นาทีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณจะตั้งตัวนี้เป็น ยี่สิบ ก็ได้ แต่เวลาขาเข้าของคุณมันก็จะล่นออกไปนะครับ ก็คือให้สแกนเพื่อไปทานข้าวก่อนเที่ยง สิบห้า นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ต้องแจ้งพนักงานนะครับ กดบันทึกครับผม กดบันทึกนะ ครับผม คราวนี้เรามาสร้างกะช่วงบ่ายกันนะครับ เรามาสร้างกะช่วงบ่ายกัน กดเพิ่มข้อมูลครับ กดเพิ่มข้อมูลนะ กะช่วงบ่ายเราก็ต้องเข้าตอน สิบสามศูนย์ศูนย์ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็เราเริ่มเข้างานตอน สิบสามศูนย์ศูนย์ ออกงานตอน สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เวลาเข้างานนะครับ ตะกี้เราหยุดออกตอนเที่ยง สิบห้า ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มเข้างานตรงนี้ผมจะเริ่มจากเที่ยง สิบหก นาทีนะครับ อ่า แล้วก็สิ้นสุดเข้างานเอาสัก สามโมงเย็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็เวลาเริ่มออกงานเอาสักเป็น อ่า สิบห้าศูนย์หนึ่ง อ่า นะครับ ต้องต่อเนื่องกันนะครับ อย่าลืมนะครับ สิ้นสุดการออกงาน ยี่สิบสามห้าเก้า นะครับ วันทำงานนับเป็น ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวเราไปบวกกัน นาทีพักเบรกเป็น ศูนย์ นะครับ มาสายได้ ศูนย์ ออกก่อนได้ ศูนย์ ต้องลงเวลาเข้า ต้องลงเวลาออก รูปแบบพิเศษไม่ใช้นะครับ คำนวณเป็นเวลาทำงาน วันหยุดคิด สอง เท่า วัน อ่า หยุด วันหยุดพิเศษคิด สาม เท่านะครับ บันทึกครับผม อ่าแค่นี้แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสำหรับในกรณีของอ่าการ อ่าตั้งกะทั้งสองแบบนะครับ ตั้งกะทั้งสองแบบนะครับ คราวนี้นะครับผม เราไปดูอ่า เราไปดูหัวข้อของ ถัดไปนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกตารางเวลา เดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยเราจะไปดูวิธีการเอากะสองกะมารวมกันนะครับ ว่าเอาเช้ากับบ่ายมารวมกันยังไงนะครับ อันนี้เสร็จสิ้น